ตัวแทนบริษัทไทยเดนมาร์กมอบนมให้กับนายอานนท์แซ่อุ้ย หรือตาแมว ชุมชนทุ่งรวงทอง แมว แมว ขอบคุณสิครับ ขอบคุณ พูดสิ ขอบคุณ แมวกินนมยี่ห้อนี้ไหม
ครับ
นมอะไร อันนี้นมอะไร
นมแดง
นมบัวแดง วัวทำไง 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 กินนม น้องแมวเลือกสิ แมวจะกินนมกล่องไหน แมวจะกินกล่องไหน แมวเลือกสิ แมวชอบกินไหม
เลือกก่อน จะกินอันไหน
กินกัน กิน เอาหลอด เอาหลอดดูดให้ เอาหลอด
อยาก
กินแล้วดู
กิน แมวกินนม แมวชอบนมไหมครับ เด็กชายอานนท์ แซ่อุ้ย อายุ 37 ปี
ทำไมเหรอเนี่ย
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง พูดด้วย พูดด้วย
ครับ
กินนมแล้วเป็นยังไง เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก